พระธรรมวชิรสุนทร พร้อมผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ลงพื้นที่ติดตามกิจกรรมค่าย Smart Kids พิชิต O-net ภายใต้โมเดลลพบุรีเป็นหนึ่ง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ในฐานะผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ และผู้อำนวยการโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และผู้บริหารหน่วยงานการศึกษาทุกสังกัดของจังหวัดลพบุรี ร่วมลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมชมการดำเนินกิจกรรม ค่าย Smart Kids พิชิต O-net สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้โมเดลลพบุรีเป็นหนึ่ง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ของโรงเรียนกลุ่มเพชรพัฒนาท่าวุ้งจำนวน สิบสาม โรงเรียน รวมนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน ณ โรงเรียนอนุบาลท่าวุ้ง จากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปยังจุดที่ สอง โรงเรียนวัดมุจลิน อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี เข้าเยี่ยมชมกิจกรรมค่าย Smart Kids พิชิต O-net สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบสอง คนนายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าสำหรับการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการภายใต้แนวคิดเรียนดีมีความสุขซึ่งจังหวัดลพบุรีเล็งเห็นความสำคัญจึงได้ดำเนินการโครงการลพบุรีเป็นหนึ่งจับมือไว้แล้วไปด้วยกันเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ซึ่งมุ่งเน้นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาผ่านการเรียนการสอนออนไลน์ไปยังโรงเรียนที่ขาดแคลนบุคลากรเพื่อให้การจัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางเพิ่มช่องทางในการศึกษาให้สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาโดยเฉพาะการเรียนการสอนออนไลน์เน้นย้ำให้พื้นที่มุ่งสร้างเครือข่ายการศึกษาเพื่อบูรณาการการทำงานทั้งด้านบุคลากรและทรัพยากรต่างๆเพื่อให้นักเรียนได้เตรียมตัวเข้าสู่สนามสอบได้อย่างมั่นใจเกิดแรงบันดาลใจและมีแรงผลักดันสู่ความสำเร็จในคณะและสาขาที่ใฝ่ฝันโดยนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะได้มีความรู้ความเข้าใจและฝึกทักษะมีประสบการณ์กับระบบการสอบโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพท.และสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สช.ซึ่งโมเดลลพบุรีเป็นหนึ่งจับมือไว้แล้วไปด้วยกันเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เป็นการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาให้นักเรียนนักศึกษาทุกสังกัดได้มีความรู้ความเข้าใจได้ฝึกทักษะประสบการณ์เกี่ยวกับระบบการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาด้วยรูปแบบของออนไซต์และออนไลน์ผ่านการถ่ายทอดสดจากโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ซึ่งจังหวัดลพบุรีเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาผู้เรียนให้มีความพร้อมในการสอบวัดระดับทั้งวิชาการและวิชาชีพต่อไป
อันนี้ก็ต้องขออธิบาย เพิ่มเติมเบื้องต้นก่อนนะว่าสืบเนื่องจากท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะฮะ ท่าน ได้มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีสโลแกนว่าเรียนดีมีความสุขนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายที่มุ่งหวังที่จะลด ภาระของครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนลดภาระของ ผู้ปกครองและนักเรียนนะฮะ ในการนี้เนี่ย นโยบายดังกล่าวของท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็มุ่งหวังที่จะ ให้สร้างความเสมอภาคนะครับลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการศึกษานะครับด้วยการยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลางนะฮะเพราะฉะนั้นแนวนโยบายของท่านเนี่ยก็ต้องการที่จะให้มีการ บูรณาการทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นตัวครูบุคลากรนะเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆร่วมกันนะของโรงเรียนเนี่ยเพื่อที่จะให้ มีระบบการเรียนการสอนเนี่ย ที่ ทำให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาส เล่าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะด้วยการนำ ไอ ที หรือเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้นะให้เกิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะก็สามารถ กระจายตัวไปยัง ทุกอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดลพบุรีได้อันนี้อันนี้คือตัวอย่างของนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะฮะกลับมาในส่วนของจังหวัด จังหวัดลพบุรีของเราเนี่ย นะฮะก็เพื่อที่จะตอบสนองต่อนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเนี่ย จังหวัดเราก็โดยความเมตตานะฮะโดยความเมตตาของ ท่าน พระธรรมวชิรสุนทรนะครับท่านเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดโกวิสรารามราชวรวิหาร ท่านก็เมตตานะลูกหลานคนลพบุรีจัด ร่วมมือกันกับ ผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษาของจังหวัดลพบุรีทุกสังกัดนะฮะ ในการจัดกิจกรรม ขึ้นมาอันหนึ่งที่เรียกว่า ค่าย O-net ค่าย Smart Kids พิชิต O-net นะซึ่งเป็นการนำนโยบายของท่านรัฐมนตรีมาขยายผลนะด้วยการนำ เรียกที่เรียกว่า Test Blueprint นะหรือ แบบทดสอบนะของ เนื้อหาสี่วิชาซึ่งประกอบไปด้วยวิชาทาง ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เนี่ยนะฮะนำมา ให้ให้ให้คุณครูเนี่ย
วิเคราะห์
ผู้สอนเนี่ยนำมาประมวลนะฮะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนำมาประมวลแล้วก็ วิเคราะห์เนื้อหาออกมาเพื่อให้เด็กนักเรียนที่อยู่ในชั้นประถมปีที่หกเนี่ย มาทดสอบการทำ โอเน็ต นะ ทั้งนี้ก็มุ่งหวังที่จะให้เด็กนักเรียนของจังหวัดลพบุรีของเราเนี่ย ซึ่งในวันนี้นะฮะเราได้ มาดำเนินการใน พื้นที่ทั่ว ทั้งจังหวัดทั้ง สิบเอ็ด อำเภอนะครับ แต่วันนี้ผมผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็พร้อมด้วย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี คือคุณมาริกาจิรพันธ์วานิชนะฮะท่านรองผู้ว่าการจังหวัดและหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงศึกษาเนี่ยทุกท่านเนี่ยก็ร่วมลงตรวจเยี่ยมนะที่อำเภอท่าวุ้งครับในสองโรงเรียน โรงเรียนแรกก็เป็นโรงเรียนอนุบาลท่าวุ้งกับแห่งที่สองคือสถานที่แห่งนี้นะก็คือโรงเรียนวัดมุจลินนะครับ ซึ่งเราก็มาตรวจเยี่ยมก็ปรากฏว่าเป็นที่สนอกสนใจของลูกหลานของเราที่อยู่ในชั้นป หก นะให้ความสนใจในการเรียนการสอนรูปแบบนี้เป็นอย่างยิ่งนะฉะนั้น จังหวัดลพบุรีเราเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยวิธีดังกล่าวเนี่ยก็จะสามารถลดปัญหาความเหลื่อมล้ำความไม่เสมอภาคทางการศึกษาได้จริงนะและเราก็เชื่อว่าด้วยวิธีการนี้ก็จะสามารถ ทำให้กระบวนการนโยบายในการพัฒนาการศึกษาของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะเด็กของเราเนี่ยอาจจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูงขึ้นได้อย่างแท้จริงนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ บุคคลสำคัญสองท่านเลยนะในโอกาสนี้ก็คือพระเดชพระคุณท่าน พระธรรมวชิรสุนทรท่านเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีมาเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ และก็ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะที่มีส่วนอย่างสำคัญในการช่วยขับขับเคลื่อนนโยบายการศึกษานะให้ลูกหลานคนลพบุรี และในโอกาสต่อไปทราบมาว่าจะขยายผลไปยังจังหวัดข้างเคียงอีกนะซึ่งอันนี้ก็จะยิ่งเป็นการเพิ่ม ลดปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้มากขึ้นได้อย่างแท้จริงครับ
เหมือนกับว่าเราเป็นนำร่องเราตั้งเป้าหมายไหมคะว่าเราโรงเรียนของเราหรือนักนักเรียนของเราเนี่ยจะเข้าสู่ O-net ได้เปอร์เซ็นต์มากไหมคะถ้าเราทำอย่างนี้
คือคือระบบ โอเน็ต เนี่ยมันเป็นระบบการ การวัดในรายสีวิชานะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทางท่านเจ้าคณะจังหวัดกับคณะบุคลากรทางการศึกษาได้ร่วมกันทำณตอนนี้ในการเอาติวเตอร์เชิญติวเตอร์ต่างๆมา สอนเนี่ยนะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กของเราเนี่ยจะมี ทักษะมีประสบการณ์นะในตัวอย่างของข้อสอบระบบ โอเน็ต นะทำให้เด็กเนี่ย มีประสบการณ์สามารถทำข้อสอบ โอเน็ต ในโอกาสที่เขาจะต้อง ไปทดสอบจริงได้นะพูดง่ายๆว่าวันนี้ให้เขาได้เห็นตัวอย่างเก่าๆที่เป็นแนวทางการออกข้อสอบ โอเน็ต เนี่ยมาฝึกทดลองนะซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเนื่องจากว่าบางเรื่องเนี่ย เด็กจะไม่คุ้นเคยเช่นระบบการคิดรูปภาพการคิดในเชิงเหตุผลอะไรต่างๆเนี่ยหรือทักษะทางภาษา นะซึ่งเด็กก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยดังนั้นการที่เรานำตัวอย่างเก่าๆมาเป็นแนวให้เขาได้ฝึกทดลองทำเนี่ยก็จะทำให้เขามีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์มีความมั่นใจในการเข้าสู่สนามสอบ ในโอกาสต่อไปนะซึ่งของจังหวัดลพบุรีของเราก็ไม่ได้เน้นเฉพาะ โอเน็ตของเด็กประถมหกเท่านั้นนะ ใน ทุกวันพฤหัส อ่าประทานโทษนะในโอกาสต่อไปเราก็จะทำของทั้งมสามและมหกด้วย นะครับอันนี้ก็ท่านท่านเจ้าคณะจังหวัดกับทีมงานของจังหวัดลพบุรีเราก็จะขยายผลต่อไปนะเพื่อตอบโจทย์ เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ